ปากเสียไปหน่อย แต่แบบเนี้ยโจรชอบ
แต่ฉันเกลียด เกลียดโว้ย ไม่ชอบโว้ย
รู้ไหมว่าเกลียดแบบไหนอ่ะมันจะได้แบบนั้น
จริงด้วยเราไม่น่าไปเกลียดมันก่อนเลย
ใช่
จริงละจริงละ
นี่ฉันถามหน่อยเถอะ
พลาด
มึงชื่ออะไรวะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห นี่ถามชื่อผู้หญิงเขาถามกันแบบนี้เหรอ
ก็เป็นโจร
พูดให้มันเพราะๆได้ไหมเป็นโจร
ไม่ได้เป็นผู้ดีมาจากไหนก็ถามชื่ออะไรก็บอกมาสิวะ
ไม่บอกเว้ย
เฮ้ย ถามดีๆก็บอกดีๆสิวะ
ไม่บอกโว้ย ปาหนัน
ฮะ
แน่
โอ้โหย
ห้ามพูดถ้าพูดมีเรื่องแน่
พูดไปแล้วเมื่อกี้ปา
เออ รับรางวัลด้วยครับ
ขอขอจ้ะ
หนันน่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
เลย
มึงเคยเห็นกิฟญี่ปุ่นไหม
คอยแล้ว โอ้โหย
เออ ซาริโออะซาริโออะ รู้จักปะซาริโอ
ไหนดูกิฟดิ อืมเขาสั่งหาหาหน้าเหมือนแก
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
ไอ้เติ้ล
มันมันมันปักเสียด้วยนี่มันปักเสียแล้วมึงอะมึงปักเสียไอ้เหี้ย
คนแรงนะ
คนตายตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอาชื่อมาตั้ง อีนัน อีนันละอีนันอีนันโย
อีนันละอีนันอีนันโย
เนี่ย
อีนันละอีนันอีนัน
อีนันละอีนันอีนันโย
หยุดนะ
อีนันละอีนันอีนัน
อีนันละอีนันอีนัน
อีนันละอีนันอีนันเฮ้ย
อีนั้น อีนั้นเหรออีนั้นเหรอกูตบหัวกูตบหัวแค่นั้นแหละกูตบหัว และกูไม่โอ
โอ้โหโคตรเก่งเลย
ไม่โอ้ด้วย
เฮ้ยวันนี้ผมเก็บกดแล้ววะ
อืม
ขอบใจ
ขอบใจ
กูหา
เนี่ย
ป้านัน
ปากดีไอ้ปากเสียไอ้ปากหมา
อืม
ชื่อปาหนันเว้ย
ทำไม อีนัน อีนัน
ขอบใจ ไม่เจ็บเว้ย
ท่าทางแบบนี้โจรชอบ ดื้อๆแบบนี้แสบๆแบบนี้เดี๋ยวจะดัดนิสัยให้
มึงมึงมึง มึงมึงดักตัวเองก่อนมึงดักตัวเองก่อน
กูเป็นโจรกูจะสั่งสอนมึงนี่ไง
ไอ้เติ้ลมึงขำอะไร
มาดักกูไป มึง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 ดักมึงดักตัวเอง
มึง มึงไม่รู้กูรู้กูหากู
มึงบ้าหรือมาขำกันเองอะ
อืม
หอย
กู
ขอบใจ
แน่
พูดอะไร หลบทางไปเดี๋ยวนี้เลย
ทำให้เสียเวลามากลองมีผัวโจรสักครั้งเป็นไร
เฮ้ยไอ้ทุเรศ ไอ้ปากเสีย
แม่
นี่เป็นไง อย่าไปกลัวมัน
ไอ้พวกขุนโจรขุนเจนเลย
ทำไมวะ
สู้มันนะ
ไม่ มึงทำนี้ใช่ไหมมึงเล่นงี้ใช่ไหมหืมมึงเล่นงี้ใช่ไหมได้ ไอ้พวกขุนโจรขุนเจงได้ฟังแล้วเซ็งลำไส้
โอ๊ย
อุ้ยขวนหน้าด้วยขวนด้วย
มา
ของจริงขวนหรือแมวเนี่ย
ยศศักดิ์ก็เสื่อมไม่เลื่อมใส แม่ห่างตาใส ไม่สน หัว ใจแข็งปึงอะตึงเปรี้ยชาติไหนมันก็ไม่เจี๊ยผัวโจร
แป๊ ดแป๊ด
ไม่ชอบหรอกคนโจรเนาะ
แป๊ด แป๊ด
เวทไง
เห็นดีแน่
เอา
ไม่ต้องทำเปยเยอะหยันไปเลยปานหนันคนจริง
เฮ้ย
ทำไม
เอาเฮ้ยเฮ้ยอยาอยา
เฮ้ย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 
เว้ย
เฮ้ย
อ๋อ
ใจหายเลยอย่าเล่นแบบนี้สิ
เขาให้ดูแหวนแหวนเขาสวย
ว่าให้ดูแหวนเว้ย
เออ
ไม่ต้องทำเปย เย้ยยัน ไปเลยป้านันคนยิงถึงพี่เป็นโจรก็จริง ไม่ทำในสิ่ง
จะเดินไปไหนเนี่ย
เดินให้มันเวียนหัวไปเลย
หยาบโลน จะเดินไปไหนเนี่ย
เวียนหัว
มันเป็นเทของกูไงกูไม่อยากให้มึงเข้าใกล้กูอะ
พอสักทีอ่ะ ขอสักทีอ่ะ
อย่าไปยุ่งนะ
โอ้
แหมมึงก็บ้าเหมือนกูนี่แน่
เออเขาเล่นกันอยู่สองคนนะเนาะ
เออ ว่ามา
เมียสวยเซ็ก
นี่
เอ็กเอิม
ทุเรศ
ช่างสวยสะเบิมทุกแบบอย่ามายวนยั่วยี่ตัวแสบเขาเรียกสวยแบบโลดโผนคุณโจรอย่างพี่ มีราคา ผิดรู้ระยะ อ่อนโยน
โอ้
โอ้ย
ยชอบว่ะโอเคเลยมันดีมากเลยหนัน
โอ้โห นี่จำได้ไหมเนี่ยนี่จำได้ไหวไหมตั้งการไหวไหม
เสียงมันหนักแน่น
ไหวไหมสู้ไหวไหมไหวใช่ไหมสู้สู้ต่อนะไปโอเค
มีอะไรไหม มึงลอยหน้าเหรอ
ฟันโยกไปแล้วมั้ง
มึงลอยหน้าลอยตาเหรอ ฮะ
โหแสบว่ะ
หมายถึงเขาทำตัวแสบเหรอ
หน้ากูเนี่ยถอยแอบมากเลยเนี่ย
ไหนไหนนะ
เอาเถอะ เอาเลยจะทำอะไรกูก็ทำเถอะ
ไม่ทำไมมึงมึนไปเลยเจอดอกเมื่อกี้มึนไปเลยไง
เพราะฉะนั้นต้องซ้ำซ้ำอีกทีนี้
ทำไมเจอทำไมเจอมีอะไรไหมมีอะไรไหม มึงเก่งนะเก๋อ
เนี่ย วันนั้นเล่นเรื่องน้ำค้างไง
ทำไมอ่ะ
กลัวไม้ไปตีตรงแขนโป๊ะโอ้คนด่ากูเต็มเลย
เออ เออ
ตบกูอย่างงี้ไม่มีใครเห็นเป็นไรเลย
มีมีคนคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์
อ๋อคอมเมนต์ว่าไงวะ
ฟังไม่ชัดขออีกทีค่ะ
โถไอ้เวร
ใช่
ลองมีผัวโจรสักครั้งเป็นอะไรฉันนี่จะสั่งสอนเธอเองเธอจะได้ลาบจำ
หลับจำเหรออืมอืม
เอาเอาเอา
มึงก็มึงหลับจำใช่ไหม
เอาเอาเอา
ให้หลับจำใช่ไหม
ถูมือถูมือเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตบสักทีแล้วเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
เลือกอยู่จะเอามือไหน
โอ้โหมือไหนก็ได้ เจ็บเหมือนกันหมดละ เอาที่ถนัดมาเลย
เอาที่ถนัดเหรอ
เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
เอาที่ถนัดเหรอ
ตบได้แต่อย่าเล่นทีเผลอ
เออ
มึงเล่นมึงสมสมบทบาทมันไปแล้วเขาเล่นลิเกน่ะฮะ
เชิญ
เออ
อุ้ยด้านด้วยด้านด้วยด้านมึงอยู่เฉยๆได้ไหม
ไม่มีเสียง
อยู่เฉยๆได้ไหมเขาไม่ได้ยินเนี่ย
ไม่ยอมด้วยเลย
กูไม่ได้ดิ้นอะไรเลยนะเนี่ย
แรงๆเลยไม่ได้พี่แม่บอกแรงๆเลย โอเค
นี่ นี่
ตบให้ตายเราก็ไม่เจ็บ
นี่
พี่น้ำบอกไม่ได้ยิน
มีอะไรไหม
เนี่ยพี่น้ำบอกไม่ได้ยินเลย
เขาบอกไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน เฮ้ย โอ้โห เออ
แป๊บ
โอ๊ย
แป๊บ
หลาน
แป๊บแป๊บ
เป็นไงพี่
แป๊บนี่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 
ย้อนเหยอะยะ
นี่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 
ทีเผลอจังไหม
ทีเผลอมึงเล่นกูทีเผลอเล่นนั่นนะมึงเล่นกูที
เอ
เผลอนะ
โอ้
อ
ไงมึงมาทำไม ทำไม
ที่ตบหรือสับข้อเนี่ย
ทำไม ทำไม มึงไม่กูมึงไม่อ้าว
โอ๊ย
เอ้ย ปาหนันเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมโดนผู้ชายหอมเขาจึงดิ้นสุดตัว สะบัดสุดฤทธิ์ เขาไม่ยอมเขาจึงดิ้นสุดตัว อย่าเข้ามาแล้วเขาเขาดิ้นสุดสุดชีวิต ดิ้น ดิ้นมันสมยอมไงไม่รู้อะ ไม่ได้ไป
แป๊บ แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ
เป็นไงพี่
นี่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 
นี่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  นี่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  อืม อืม
เฮ้ย
เออ
กฤษณะเขาไม่เคยโดนผู้หญิงคนไหนหอมมาก่อนเขาจึงดิ้นสุดชีวิต
เอ้ยอ่ะ
ดิ้นสุดตัว
ไอ้ยะ
ดิ้น
ไอ้
ไปสองคนไปเรียน acting การดิ้นมาใหม่ไป ดิ้นมัน
ฮ่า แป๊บ
อุ้ย
แป๊บ
อ่ะ
แป๊บ แป๊บแป๊บ นี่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 
เอ อ
อันนี้นี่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 
เฮ้ยทำไมเวลาจูบกันแล้วลิปเลิฟหลุดอย่างนี้ทำไมไม่ใช้ลิปน้องเติ้ลโนออนล่ะเอ้ย
โอ้ยลิฟทุเรศก็ไม่มีใครก็ซื้อหรอก
ใช้ลิปน้องเติ้ลโนออนแล้วเวลาจูบกันมันจะลิปจะไม่หลุด
เป็นไงอ่ะ
ไหน นี่ได้ใช้ป่ะ
ที่ใช้อยู่
อ่ะลองจูบกับไอ้มอสดิ
ดูการใช้ลิปโนออน